ตัวแทนชาวไร่อ้อยเสนอมาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีสามประเด็นมีอะไรบ้างฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับทางด้านตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับได้เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีได้เสนอมาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีส่งให้กับทางโรงงานซึ่งมีอยู่สามประเด็นด้วยกันนะครับและทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับได้รับข้อเสนอในส่วนของราคาและจะเร่งหารือมาตรการที่เหมาะสมอย่างเป็นธรรมให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ นายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวขอบคุณพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่สนับสนุนแนวทางทางรัฐบาลนะครับให้ความร่วมมือสนับสนุนการลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมรับข้อเสนอสนับสนุนช่วยเหลือนะครับซึ่งจะเร่งหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อพิจารณามาตรการที่เหมาะสมและเป็นธรรมเพื่อให้เกิดความสมดุลในทุกมิตินะครับทางด้านการค้าและมลพิษนั่นเองครับ นายมนตรีคำพันธ์นะครับประธานสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและคณะได้เข้าพบกับทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับหรือนายกรัฐมนตรีเพื่อแสดงความขอบคุณกับนายกรัฐมนตรีนะครับที่สนับสนุนการช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อย ทางด้านนายจิรยุทธ์ห่วงทรัพย์